ในการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ คลิปนี้ก็จะให้ดูพระเนื้อดินของลพบุรีนะครับ พระพิมพ์นี้เรียกว่า หลวงพ่อจุก เพราะ ผมนะครับ ขึ้นไป เหมือนกับ เป็นผมจุก ก็เลยเรียกว่า หลวงพ่อจุก ครับ กรุ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุของลพบุรี ก็คาดว่า ลักษณะแบบนี้ พุทธศิลป์ ได้ เลียนแบบมาจากทาง ลังกานะ ครับ นี่เป็นพระกรุ ของลพบุรีนะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุโดยเฉพาะวัด พระศรีเนี่ย มีพระหลายแบบ หลายอย่างด้วยกัน นะอยู่ในกลุ่ม แล้วออกมา หลายๆแบบ เป็นพระที่นิยมและหลวงพ่อจุกนี้ ที่เรียกกันมาทุกวันนี้ก็ ตรงผมเนี่ยครับคล้ายๆจุก นะ แล้วก็ เมื่อก่อน นะครับ ก็ได้เอาไปใช้กัน จะเป็นพระทางสายอยู่ยงคงประพันธ์แล้วก็แคล้วคลาดนะ บางคนก็บอกว่า เวลา จริง ดังแต่หนังไม่ถลอกเลย เนี่ย พอจุกเนี่ยอยู่ทางแคล้วคลาดปลอดภัย คงประพันธ์ชาตรีนะครับ ก็ เป็นพระที่ สวยอีกแบบหนึ่ง และพระ หลวงพ่อจุกเนี่ยจะมีทั้งเนื้อดินนะครับเนื้อดินเผา แล้วก็ เนื้อชินครับ นะมีทั้งสอง อย่าง นะ แต่เนื้อดินนี่เบามากๆ นะครับ เป็นหินเลยเนื้อนะ พระกูเนี่ยจะดูง่ายเพราะว่าเนื้อจะ ขรุขระ เพราะว่าเขาจะ ผุก่อนเพราะว่าเนื้อดินเนี่ยส่วนมากเขาจะใส่พวก ผงพุทธคุณแล้วก็เกสรดอกไม้ พวกว่านพวกอะไรทีนี้เนื้อที่เขา หลุดออกไปเนี่ยก็เนื่องจาก ผุก่อนไปบ้างแล้วก็ตอนที่ไปเผาดิน ก็ถูกไฟไหม้ไปบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ครับก็ ให้ทชมกัน นะ พระ ที่นิยม ของ ลพบุรีนะ หลวงพ่อจุกนะครับ คลิปนี้ก็ให้ดูเฉพาะเนื้อดินนะไม่ได้เอา เนื้อชินมาให้ดูเนื้อชินก็มีนะครับ ถ้าใคร อยากจะดูชัดๆให้ถ่ายรูปไปก็ มาเล่นไลน์เล่นเฟซกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมก็จะอยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะ แล้วก็มีไลน์ ID แล้วก็ ชื่อ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับบ้านผมนี่อยู่ติดกับ4เลน นะครับแล้วก็ข้างบ้านก็ ค้าขายรถเก่า ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างอะไรบ้างนะครับ ครับก็ ขอฝากไว้กับผู้ที่ชื่นชอบ กับ ผู้ที่ได้สะสมพระนะครับ มีพระอะไรก็เอามาดูแบ่งปันกันได้นะ แล้ว พระที่ผม เอามาให้แบ่งปันนี่ ในราคาที่ตกลงกันนะครับ เอาไปใช้ กับผมก็มีอย่างละ4องค์5องค์10กว่าองค์อย่างนี้นะครับ ก็มีผู้ที่ สนใจเช่าซื้อไป ก็หลาย เป็นร้อยท่านแล้วครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะผู้ที่ ได้สะสมพระต่อจากผม นะผมก็ได้มาจากปู่จากพ่อที่สะสมไว้ให้ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับ